มาดูคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างแน่นอนครับความเป็นพุธคือการปรับเนื้อปรับตัวเป็นธาตุน้ำคุณอยู่กับใครก็ได้แต่คุณเกิดความรู้สึกว่าเหงาเหมือนไม่มีเพื่อนแท้เท่านั้นเอง มันเหมือนกับเวลาที่คุณทำอะไรกับใครคุณเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจความรู้ความสามารถที่คุณมีจากพศที่คุณเกิดมันเหมือนกับว่าคนอื่นปล้นคนอื่นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ของเขาเอง และแน่นอนนะครับว่าคุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เกิดอยู่ในพศ และเป็นวันที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะมันจะมีที่ไปมันจะมีที่เกาะมันจะมีที่ยึดของตัวมันเองนะคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับไม่ใช่วันพุธกลางคืน ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องใช้ให้ มากที่สุดนั่นก็คือความรู้ความสามารถสติปัญญาที่มันเป็นต้นทุนเดิมของคุณกับวันที่คุณเกิดและมันได้พศมาเป็นตัวช่วย มาเป็นฐานใหญ่ฐานหลักฐานสำคัญที่จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จด้วยสติปัญญาที่ชาญฉลาดไหวพริบแบบ ไหวพริบคุณจะขั้นเทพกว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร เพราะความเป็นไหวพริบของคุณเนี่ยมันมีอยู่แหละดังนั้นเวลาที่คุณทำอะไรนะครับอยากให้ประสบความสำเร็จคุณต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของวาจาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะอาจจะเป็นครูก็ได้อาจจะเป็นนักกวีก็ได้หรืออาจจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นนักประชาสัมพันธ์โฆษกพิธีกรหรืออะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ มันจะถูกกับโฉลกของคุณหรืออีกอย่างหนึ่งคือ ทำธุรกิจอะไรทำอาชีพอะไรที่มันเกี่ยวกับการพูดครับ เหมือนพูดเหมือนผมเนี่ยก็ได้หรือเป็นแม่ค้าก็ได้คุณจะขายดิบขายดีเป็นแม่ค้าออนไลน์สิ่งต่างๆเหล่านี้จะดึงดูดและทำให้คนที่ฟังคุณเกิดความรู้สึกว่าคล้อยตาม เพราะคุณมีความสามารถที่จะทำให้คนหลับได้ นะไม่ใช่ลิงหลับนะครับคุณสามารถพูดให้ลิงหลับได้ก็ว่างั้นฉะนั้นครับความมีเสน่ห์คือต้นทุนที่ดีของคุณเนี่ยคือวาจาและสติปัญญาที่ชาญฉลาดคุณจงใช้ส่วนนี้เนี่ยนะครับ ให้ มันนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพราะอะไรครับความยิ่งใหญ่ของคุณมันมีคำว่า go inter เข้ามาเป็นตัวรองรับคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับคนต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะความสำเร็จของคุณจากวาจาของคุณจากการเจรจาของคุณ มันจะเป็นตัวหนึ่งครับที่จะทำให้คนอื่นมองเห็นและคุณจะโดดเด่นในด้านของการใช้คำพูดหรือการเป็นนักแสดงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถูกโฉลกแล้วก็เหมาะสมในความเป็น ตัวคุณเองวันของคุณเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในหลายด้านดีเหมือนกัน นะคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน